น้องกระต่ายไปขาตั้งกล้องให้สาวกิ่งไปแล้ว
ลงใจละคันบ่มาโทรศัพท์ก็แล่น
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศน้ำเด้อ มื้อนี้นะพี่น้องมาพบกับสาวกิ่งแล้วก็ แล้วก็หยัง
น้องกระต่าย
อืมหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนนานหลาย ปีหลายเดือนเติบนะพี่น้อง
เดือน
สาวกิ่งโทรศัพท์ตายนะพี่น้องมันกล้องแตกนะมันถ่ายคลิปบ่ได้เนาะสาวกิ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปหยุดไปบักโดนๆหนึ่ง แล้วมื้อนี้นะพี่น้องสาวกิ่งกะ สิพากัน
เอฟซีก็ลืมบ่ได้บ่จักเนาะ
<laughs> สิพากัน มาบักมะกล้วยนะพี่น้องมะกล้วยสุกเขียวสาวกิ่งเนี่ยมาสุกเหลืองเลยเนาะสาวกิ่งก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องนำมาบัก สาวกิ่งยังบ่ฮู้ว่าสิหามะกล้วยนั้นได้หรือบ่เนาะเพราะว่ามันหนักเติบเลยพี่น้องวีเออประมาณเฮ้ยเครือหนึ่งกับหลายโลเติบเนาะอันหามกับอันกระต่ายกับยันกระต่ายกระดูกหลังคดเนาะ ไป สาวกิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องนั่นไป บักมะกล้วยนำกันเลยนะพี่น้อง
เอาแล้วได้
เออ มานี่เนาะพี่น้องกสิพาพ่อแม่พี่น้องนำมาบักกันเลยเนาะในผ้ากสิเป็นผ้ากุดผ้าเหียนนะพี่น้องตามภาษาคนบุญมีผู้สอนผู้ชายแม่ห้างแม่ใหม่นะพี่น้องไทยนี้
สบายดี
มาบักกันไหมล่ะ
มาบอกก็แม่เลยเนาะเอาบ่ได้เนาะมัน
กระต่ายน้อยพ่นนะพี่น้องให้กระต่ายถือกล้องมาเริ่มเลย
นี่ไง
จักบาทมาสิขาด
ว่าผ่า ผ่ากายมาใส่แม่เด้อ
เออแม่เอ่ยบาทมือบ่จักเจ็บดิ ป้าคือบ่อยู่หอยเขาไปเตือนนะ
น้องกระต่ายไปขาตั้งกล้องให้สาวกิ่งไปแล้ว
จับจับจับ จับเอาเอาส่วน
เอาทางไหน
อันนี้ อืมหนัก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  เนี่ยอย่าให้ยางมันถึงแต่มันดำ
จืดมือข่อย
หาม หาม
ทิมราคาเนี่ยแบบแพงเพียงก็ได้ผ้ากับผ้ากุดเนาะ
โอ้ย
โอ้ มะกล้วยซุกเขียวจนซุกเหลืองนะพี่น้อง
จักวีนับเบิ่งกันเนาะ
นับบังกัน หนึ่ง สอง สาม
อืม
สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าเก้าหวีแม่เอ่ย
เอาวีน้อยลูกมัน
แม่น
ป้าพาเพิ่นป้า
บ่เข่าแห้ง โอ้ หัวก็พอดีกันกับสาวกิ่ง อ่ะ เออ ตกใจไหม
อะไรแวะเหรอ บักทีมเอาหมางไปเนาะ
แจ่วแจ่วดิ
อย่าว่าได้บักไปบักมาบ่มีต้นบัดนี้ <laughs> บ่ได้กิน <laughs>
แม่ล่าได้ทำการเมียนคาบเมียนเครือก่อนนะพี่น้อง ต้องบักออกนะ เพราะว่า เอาหมากมาแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นหยังก็แม่
เพราะว่าเราจะบ้าออกเลยมันเป็น
เป็นหยัง ใบมันก็ว่าไปให้งัวกินนะพี่น้องมีประโยชน์ เนาะเครือนะใหญ่พี่น้องจากจากหวีนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหวี <laughs> นี่ โชว์ความใหญ่ของหวีกล้วยนะพี่น้องนี่ใหญ่ทำกระต่ายเลยนี่
นี่น้องกระต่ายยังไม่พอ
ป้า ฮักเลยผู้ทั้งน่ะ
เต็งกันเลยเบิ้งมันจะออกนี่
เฮียไหนแม่เอามาแล้วล่ะ หัวกันเนาะนี่นี่นี่
เดินมาเป็นของไอ้บอลมันหลงแม่จะบอลนี่
นี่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 
จะตาย
แม่ แม่กินได้เลยบ่แม่นี่ ออกมาแล้วบ่แม่นมากล้วยคากกได้
นี่
กินแล้วเทียนกินแล้ว
กินได้เลยกินเลย
กินแล้วออกนอกกกแหละบ่แม่นกล้วยสุกคากกแหละออกมาจากสุกเนาะเนี่ยเนาะ สุกคากกก็เห็นเนาะบ่ได้เห็นดอก
เอ้ยมันมันจะมากล้วยนี่เนาะต้องเบิ่ง
ชิมดูชิมดู อย่าแกะทิมหัน
น่าจะมาหารอีก
อืม มาเบิ่งเวลาบักออกจากเครือมันมาเลย เครือกล้วยเนาะบ่เป็นเครือมัน หนึ่งหวี <laughs> หวีที่เก้าพี่น้อง แม่นบ่เก้ากันจักนับคู่หรือบ่ดอก
โอ้ยพาถือกล้วย
ที่ฟันนี่ก็ยันถึกเนาะ นี
เอามีดหาตัวเข่าค่ะนะมาโชว์
่ พามาเบิ่งแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้เห็นกันโดนพามาโซ่ของแซ่บจุเบิ่งรถได้บ่ได้ว่าหลายๆได้อสาวกิ่งนะ
ป้าหน่อยไอแตกเลย
นี่นี่ เกี่ยวนี่ก็ออกเลย
เข่าบ่เลย
เข่าอยู่บ่แหละเกี้ยวก็ยังว่า
<laughs> มันเป็นเข่าติ
อืม เกาะสิทธิ์เราบ่ได้นะแม่
โอ้ยมันถึกเลย
เกาะสิทธิ์เราบ่ได้บ่ ผู้เอาตะข้างนะเกาะตะข้างนะมาพี่จักว่าได้ค่ะว่า
อ่ะ
บอกบ่ออกเนาะบ่เข่าเนาะ
เข่าเพียงเกี่ยว
<laughs>
เกี่ยวแบบที่ว่าเข่าโอ้ย
อ่าหักไปเลย
หมุนไปเลยเนาะ
งามเด งามคือคนปลูกเลยนี่เนาะพี่น้องชมหน้าคนปลูกมะกล้วย แม่จะคืองามแต่แม่
งามบ่
<laughs>
หน้ากระแหล่เนาะ
พากันมาแต่กลมันต้น <laughs>
หน้าแหล่มันต้นนี่แหละติ
แมน กลมันต้นพี่น้องเอ้ยสมือนี่หน้าแรงหน้าใจ
เอ้ยได้เท่าไรสิบเจ้า
แม่จะลองว่า
สิบสามพัน
<laughs> พอได้ซื้อนมบุเล่เนาะ
แม่จะลองว่าคำคมแต่ไม่หลับบอกกังวลเลย
ฮะ คำคม ขอคำคมนะ
คำคมยังวะ มันสิบ่ปากไปสักทีบ่
อืมคำคมมันสิบปาดปฏิทีบ่
คำคม
ขอคำคมกับบ่มีให้
แต่มีดคมก็ยัง
ขอกับ
ปาดทัทีบเนาะ
อืมไม่ละก็สร้างวาวสร้างวาวแม่ซุกบลบจักอันเนี้ยเนาะ
คำคมกะ
ยังทุก
บัวเท้าหน่อใจรักดาน้อยแหวนน้องแม่ทางนั่นคนมันต้นเลยหรอวะ
เออ
โมผันหน้าขาวใส่คำติก้อยผันหน้าดำจนก้นมันต้นบ่
นั่นเออคมเฉียบ
พอได้ซื้อนม
เลย
อ่าอยากดี อยากดีแซบดีจักว่า
กินไหม แซ่บได้เลยหวาน
<coughs> แซบดีหวานดี
มันแตกไปเลยค่ะ
ขอบใจดีหวานดีแซบดีบ่จัก
เอากระตัง
อันนี้มันบุกคุ
มันจนแตกแตกจนเอาลงอยู่
<laughs> มาลักกิน กินมะกล้วยพี่น้องแกะให้หมูหน่อย หมูบ่มีมือ
มือหมูไปใช้
มือหมูค่ะจับกล้องตั้งไว้ก่อนสักครู่
และมันเห็นแต่พักไม่สุด
โอ้เห็นแต่พักเนาะนี่ เออได้อยู่ได้อยู่มันขาต้องตั้งกล้องจำเป็น
พักให้เบิ้งรถพักเฮาปลูกกินเอง
นี่มะกล้วยพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องพักสกิ้งง่ายนะฮะพอโวอยู่ในกล้องนะง่ายกว่าหน้าสกิ้งอีกนี่นะพี่น้องสกิ้งสิมาซิม ชูเบิงนะพี่น้องได้แต่เบิงเท่านั้นแหละ
อยากอดเอาเนาะ
<laughs> อืม
มีสิบห้าพันอยากกันนะ
หวาน แซ่บหอมมันเค็มจาง
เดี๋ยวไปวันนี้มาสองคนได้ละหันนะนางเลย
โอ้มันถือกันด้วย นะพี่น้องสกิ้งสิมาซิมชูเบิงพี่น้องอยากก็อดเอานะพี่น้องเนาะอยู่ไกล
แม่ก็กินกับมันแตก
นี่
บริอยากของได้แม่เห็นมันแตกมากิน
อืม แซ่บอยู่ค่ะอดเอาไปอยากเว้าดังนั่นนะคนจะได้ยิน
น้องกระต่ายกะ ข้าจะกินบริโภคยัง
อืม
บ่มีปกแต่งน้อยมาใส่
มันจะว่าของโฟม บอยมีแต่แก๊ส
อะไร
ในสอบหนึ่งพี่น้องพอดีเต็มสอบหนึ่งผู้ใด บ่ได้ใส่แก๊สซ้ำเนาะใส่กระสอบเอา เอาไปไว้กันพี่น้องจะมาชิมาเว้าน้ำ บักมาแล้วนะพี่น้องเฮาสาวกิ่งกะโอ้ยเอาขึ้นมาพี่ นี่กินหมักกล้วยนี่อ้าปากกันบ้างนะ เออกินกล้วยเด้อว่าสิ
บายดีไหมลูกบายดีไหม
บายดี สบายดี ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ป้าไปเลย อันนั้นนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะสาวกิ่งก็ได้พาทอแต่มาอันบักมากล้วยซื่อๆเนาะพี่น้องแล้วมากินมากล้วยให้พ่อแม่พี่น้องได้หับเบิ่งหับชมซื่อๆเนาะอยากก็อดเอาพี่น้องเพราะว่าสาวกิ่งดึกไปให้บ่ได้เนาะมันอยู่ไกลกัน
<laughs> จอกน้องกระต่าย
<laughs> จอกเพิ่นค่ะพี่น้องสาวกิ่งก็เช็ดมือหน้าก่อน อัน พามาเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเนาะมากล้วยมานี่ อยากก็อดเอาพี่น้อง
อืมเป็นคนเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสาวกิ่งก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะพี่น้องอยากก็อดเอาอีกเนาะเพราะว่ากินน้ำบ่ได้นะพี่น้อง
ตอนนั้นเด้ตอนเราไปขายมะกล้วยนี่ไม่เท่าอีกเหลืองเลย
เนาะคักในปีกายนี่เป็นจนได้ขายนะพี่น้องมากล้วยสาวกิ่งนะสิบ สิบปลายหวีเนาะแต่ว่าปีนี้
มัน แบบมันเหลืองนะพ่อพี่น้อง
บ่ หวีบ่ใหญ่ปานใด
แบบมันจะซุก
ปีกายนี่หวีใหญ่ เนาะ เอาไปขายจนฮอดผู้
แบบ
ฮอดวัดเลย
แบบ
ไกลวัด
แบบมันสุกหรือจนเหลืองเลยนะพี่น้อง
แมน เอาแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มาคลิปนี้ก็คือเก่าของแล้วนะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่ง เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปนะพี่น้องสำหรับพ่อแม่เอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพี่น้องสบายดี บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง